MV ศิลปินเกาหลีสมัยนี้เห็นแล้วต้องร้องว้าว วันนี้ BNJ จะมาบอก MV ที่ออกมาในปี 2024 ตัวไหนที่ห้ามพลาดต้องไปดูกัน 악동뮤지션ฮีโร่นี่มันนิทานหนึ่งเรื่องชัดๆ MV ที่บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางออกตามหาฮีโร่ นอกจากใช้ CG ใช้แอนิเมชันก็ยังใช้ฉาก prop การจัดแสงที่ทำให้เหมือนอยู่ในนิทานจริงๆ ชอบตอนเล่าเรื่องโดยการเปลี่ยนฉากตรงนี้มาก DAY6 Welcome to the Show MV ที่ดูจบแล้วความรู้สึกมันเอ่อล้น MV นี้ได้นักแสดงยูซึงโฮและช่วยฮีจิน มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวที่ทำให้เราอิน ตัดสลับฉากกับ member เล่นดนตรี ชอบที่ถ่ายแบบหมุนให้เห็นว่า DAY6 เล่นดนตรีไปมองกันและกันไปด้วย การเลือกใช้ซีนเปิดม่านในช่วงท่อนฮุกมันสวยงามและสื่อความหมายของเพลงออกมาได้ดีสุดๆ IVE Ascendio MV ติด glam ของสาวๆไอบึมีความเจ๋งตรงที่มีสาวๆ IVE ทั้งหมด 12 คน ร่าง White Angel 6 ร่าง Black Devil อีก 6 แล้วสามารถตัดต่อดำเนินเรื่องราวให้ตัวฉันสู้กับตัวฉันอีกคนได้ MV ทำเรื่องราวออกมาสนุกแล้วก็น่าทึ่ง มีความเอ๊ะขำๆ แฝงไว้อยู่หลายอย่างเลย Kiss of Life Sticky บอกเลยว่าจะต้องดู MV วนไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งรอบกันแน่ ๆ แหละ เพราะว่า MV ใช้เทคนิคถ่ายทำแบบ one take ถ่ายแบบต่อเนื่อง แต่ละซีนก็คือต้องคิด movement และซ้อมกันมาหนักมากแน่ ๆ เพื่อไม่ให้ชนกัน มุมกล้องก็สวย สาวๆ ก็เซ็กซี่ เพลงก็ดีจนไต่ชาร์ตได้เร็วเลยล่ะ YOUNGPOSSE XXL MV ของเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ทำถึงกับเนื้อเพลง Extra Double Extra Large สุดๆ เพราะทุกอย่างใช้ CG ขยายใหญ่จุกๆ ทำเนื้อเรื่องออกมาสนุกมากๆ เพลงมีจังหวะ old school hip hop และแสนเท่ ที่อยากขายอีกอย่างคือ MV เวอร์ชัน No CG คือเราจะได้เห็นกันไปเลยว่าฉากไหนถ่ายกันยังไงบ้าง เห็นแล้วร้องว้าวมากจริงๆ Seventeen Maestro ไม่ใช่แค่ CG ที่ระดับหนังฟอร์มยักษ์ที่มีทั้งหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เต้นได้ด้วย แต่ยังเวอร์ตรงมีฉากบู๊ของวอนอู แอคชั่นแอคใจ วอนอูต้องไปเรียนต่อสู้ก่อนมาถ่ายเลยด้วยนะ ตอนถ่ายทำก็เจ๋งมาก ผู้กำกับมีโหนสลิงขึ้นไปถ่ายจากมุมสูง และบางซีน member SEVENTEEN ต้องเต้นเต้นหยุดหยุดหลายจังหวะเพื่อให้กล้องถ่าย NewJeans Supernatural ล่าสุดเพลงของอัลบั้มเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นทำออกมาเหมือน MV ยุค 90 ยังไงอย่างนั้น ไม่ว่าจะจังหวะเมโลดี้เพลง แต่งหน้าทำผมท่าเต้น ไปจนถึงการตัดต่อ MV เช่นตอนต้นวิดีโอที่แนะนำ member ทีละคน ฟอนต์ที่ใช้นั้นถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีstory ใน MV ที่ให้เฮียอินเป็นตัวเอกอีกด้วย ซึ่งเฮียอินได้รับบาดเจ็บที่หลังเท้าเลยยังมาเต้นกับพี่ๆไม่ได้ บันนี่ต่างชมที่เลือกทำ MV ออกมาในลักษณะนี้แทน นี่เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะ ไหนยังมี MV ไหนในปี 2024 ที่ทุกคนว่านี่แหละ the best อีกบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันเลย